โอ้เพิ่งกลับมาบ้าน แล้วจะมากินขนมต่อ เพราะว่ายังเหลืออยู่กินไปแล้วสองสามอัน โตเกียวไส้เผือกของร้านขนมสยามที่เทอร์มินอล21น้องซื้อมาฝาก ชอบกินอ่ะ ไม่เสียหรอกเนาะเพราะกลับมาดึก นี่ดึกแล้วนะ ประมาณตี 1แต่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่อร่อย ยังไม่เสีย อร่อยดีร้านนี้ไส้เผือกชอบ ที่เทอร์มินอล21นะพระราม 3ขนมครกแป้งจี่อร่อยมือกันเลย แต่อันนี้อร่อยดี ชอบอร่อยกินแล้วนอนเพิ่งกลับมาถึงบ้านพักๆมากินต่อตัวมันจะไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย อันนึงกรุบกริบ แต่อร่อยชอบไส้เผือกดี ตัวแป้งก็โอเค มาอัดเล่นๆเพราะว่าใช้ได้เผื่อใครไปลองซื้อดูบ๊ายบายจุ๊บๆ